สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ครับ อ่ะศิลาศิลาเราก็มานี่ครับ บางแสนค่ะนี่ทุกคน หาดบางแสนตอนนี้นะครับ เอาเฝือปูได้ แต่ว่าไม่ให้มีโต๊ะนั่งไงเขาจะให้นั่งกันได้จำพวกเตียงอะไรว่าจะนั่งกันได้วันที่หนึ่งมั้งเพราะร้านอาหารอ่ะ เขาขายรางวัลที่หนึ่งนี่แหละถ้าเกิดตูจำไม่ผิดนะ เพราะเพื่อนบอก ที่รักเราไม่มีเสือ เดี๋ยวหาเสือมีเสือให้เช่าอยู่ อ่านี่ครับ เขามาบ้านป้านะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเราก็จะตรวจกันนะครับก็ต้องแพรวตื่นเต้นไหมน้องแพรว
ตื่นเต้นกลัวเจ็บ
<laughs> เขาว่าเจ็บอยู่นะแหย่จมูกอ่ะ มันยาวมากอ่ะ โอ้ โอเค จะตรวจโควิดเองนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวครับ ถ้าเกิดขึ้นสองขีดก็ไปโรงพยาบาลเลยครับ
จะแหย่ตรงไหนล่ะรูไหนอ่ะ
ข้างไหนก็ได้
ที่รักแหย่ให้เขาดีไหม
ไม่เอาจะแหย่เลย มันแค่ตรงนี้เอง
ตรงไหน
อ่ะดูอีกทีไหม
อืม
แหย่เข้าไปหนูหนูเงย
แหย่ถึงตรงนี้เลย
เออหนูเงยหน้าแล้ว
เงยหน้าก็แหย่เลย
แหย่เข้าไปลึกๆจนถึงแบบ
หนูยังไม่หนูยังไม่แหย่หนูก็ไอแล้ว
จมูกหรือก้านสวอป
อืม
อุปกรณ์ตรวจ หลอดสารสกัดประมาณสิบ
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
เรามาเริ่มวิธีการตรวจกันได้เลยค่ะ
เข้าอีก
ดันเข้าไปเลยเข้าไปอีก
แกะด้ามสำลีออก
เข้าไปเข้าไปเลย
เงยหน้าขึ้นให้มากที่สุด
เข้าอีก
จากนั้นแยงก้านสำลีลึกเข้าไปในโพรงจมูก
เข้าอีก
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
สุดแล้วพี่
อ๋อถือว่าได้ ที่รัก
อ่ะจับเองเลยแกว่งไปแกว่งมา แกว่งไปแกว่งมาสักสิบที
รีวิวการตรวจโควิด
สุดแล้วอ่ะมันรู้สึกว่ามันสุดมันมันมัน
คุณจะแย่มั่งแล้วครับ อ๋อ มาที่รักแกเขาหน่อย อืม
เงยหน้าขึ้นเอาเขาถ่ายให้
ไม่เป็นไร ถ่ายเอง
เงย มาเขาถ่ายให้
ไม่เป็นไร
สุด สุด สุดเลย อย่าอีก เข้าอีก
สุดแล้ว <coughs> สุดแล้วมา
ไม่ได้นะมันไม่มีน้ำ
มี โอ้ยน้ำตาแตก โอ้ สุดแล้วครับ มาครับ โอ้โห โอ้เจ็บอะแสบด้วย มาเร็วๆ อืม มา
อืมที่เราทำเองอันนี้เขาทำให้
อืม อ่าอืมแล้วไงต่อครับ น้องแพรวรอดนะครับ ของน้องตูนจะรอดไม่รอด ของตูนก็รอดนะครับทุกคน น้องแพรวก็รอด สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนนะคะหมูหันครับอันนี้อันนี้เราส่งเหรอ
ก่อนไปนี่ก่อนนะตูนเดี๋ยว
คิดถึงจังเลยพี่สม
ก็คิดถึงเหมือนกันคิดถึงกัน
อืม
ติดตามตลอดตั้งแต่ผัวให้มันอยู่ที่ไหนว่ามันทำอะไรกินว่าแม่งลงนาไปแก้วอะไรพวกเนี้ย
อืม
เธอไปงมหอย
เออเดี๋ยวหอยงมปูไอ้เก่งเก่ง
อ่า มาถึงเมื่อวานก็เลยแบบเออถ้าหาพี่สมดีกว่าคิดถึงก็เลยมาหาเนี่ยมาฟ้าพัทยาครับวันนี้ สมหมูหันบ้านโมโต สมหมูหันบ้านโมโตทุกคน ตอนนี้มีเป็ดด้วยแล้วครับ เป็ดหันเหรอพี่
เป็ดย่างเกลือ
เป็ดย่างเกลือ โอ้ยอาจจะย้อนแสงหน่อย เป็ดย่างเกลือครับ
เป็ดย่างเกลือไก่ย่างเกลือ
นี่ อ๋อมีไก่ย่างเกลือเป็ดย่างเกลือ นี่ฮะหน้าปากทางพรประภานิมิตยี่สิบสามเหมือนเดิมครับ
เกลือย่างเกลือย่าง
นี่
ไม่ใช่เตา
สับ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 
ไม่ใช่ถ่านย่าง
มือสับคนเดิม <laughs> นี่ครับเดี๋ยวไปดูทางนู้น นี่
เอาข้าวกี่ตัว สี่ ตัวนึง
อันนี้ตัวเท่าไหร่พี่สมเนี่ยตัวเล็ก
ตัวเนี้ยละพันหนึ่งพันห้าแล้วพวกเนี้ย
โอ้ ถูกมากครับ ถูกมาก โอ้ ทุกคน
ตัวเนี้ยเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยถ้าหมูก็พอเงี้ยนี่ตัวมันเล็กนะลูกแผงใหญ่
โอ้โห เออ
ระเบิดมาเลยอ่ะ
ระเบิดตุ่ม นี่ฮะ อืมนี่นี่ตรงนี้อร่อยทุกคน คอหมู อร่อยมาก
ขายดีจริงๆเลย
อืมหมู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 
อันหนึ่งยังไงเนี่ย อะไร
พิกัดพรประภานิมิตยี่สิบสามนะครับทุกคน
อะไรอ่ะ เหี้ยครับก็แล้ว นะ จักรยานในหมานไป
ขายวันไหนบ้างครับเนี่ย
ขายวัน อะไรวะเดี๋ยว พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ตอนนี้เราย้ายเวลามาประมาณสองโมงถึงจนหมดสองโมงเย็นจนหมด
อืมถ้าใครจะมาก็โทรมาถามก่อนดีกว่าครับเนาะตามเบอร์เนี่ยครับเนี่ย หรือใครจะสั่งแบบไปจัดเลี้ยงหรืออะไรเงี้ยก็โทรมาสอบถามพี่สมได้นะครับเนี่ยครับเบอร์เนี้ย สมป่าอ้อยครับผมศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าสามสามเก้าศูนย์หนึ่งครับ เออเนี่ย หมูหันหนังกรอบๆกล่องละหนึ่งร้อยบาททุกคน ร้อนๆเลยนะ ปึ๊บ
ร้อยห้าสิบก็ได้จ้ะ
มีเป็ดย่างเกลือไก่ย่างเกลือครับ สั่งได้ค่ะแบบจะพิเศษร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีลมเลยอ่ะ มันจะเนาะ
ไม่ทราบ
อืม อุ้ยหมูหูเล็กแท้ <laughs>
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อันนี้พิเศษครับทุกคนลูกค้าสั่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อย
อืม
ครับ
หน้าบ้านหมดเลยไหมครับต้อยหน้าบ้านหมดเดี๋ยวก็ขึ้นตัวนี้ไป ไว้อย่างไว้
มาครับผมมามาชิมกันมันเป็นยังไงรสชาติเหมือนเดิมไหมน้องแพรวหลังจากที่ไม่ได้กินแบบนานมากหมูหันหนึ่งร้อยบาทครับ อืม
อืม
นี่ โอ้โหอันนี้น้ำจิ้มอะไรก่อนครับ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดนะ
น้ำจิ้มเหมือนเดิมไหมเจ๊อารมณ์ดีหรือเปล่า อ่ะชิมครับ
เลยค่ะอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
อือหือ โอ้โห
อืม อืม
เป็นไง
อร่อยเหมือนเดิมค่ะ น้ำจิ้มจ่อย
อืม
อืม อร่อยน้ำส้ม นี่เนาะ
นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ ลองน้ำจิ้มอื่นหน่อยสิครับ น้ำจิ้มแบบมะขามด้วยแล้วนี่ก่อน อืม
อืม
แต่ตัวตุนชอบน้ำจิ้มซีฟู้ด ปากจะแดงไปไหนถามหน่อยครับ
อืม
อยู่บ้านทุ่งเลยเป็นสาวบ้านทุ่ง
อืม น้อง น้ำอย่างนี้นะ
อ่ะเอาขึ้นมาอ่ะโอเคครับผม
อ่ะ อืมอร่อยเหมือนเดิม
อืม อร่อยเหมือนเดิม
ค่ะอ่ะแล้วเป็นที่รัก
มา มาครับ ชิม อือหือ
อร่อยไหม
กรอบมาก
กรอบเหมือนเดิม
อืม อืม
ไอ้เอาลองน้ำจิ้มอันนี้เนาะ ที่รักนะ ไอ้น้ำจิ้มแบบมะขาม
อืมอร่อยเหมือนเดิมอ่ะ อืม
แต่แต่ส่วนตัวเขาอ่ะชอบน้ำจิ้มซีฟู้ด
คุณชอบซีฟู้ดอยู่แล้ว นุ่มมาก นะ
อืม อร่อย
ขายดีมากต้องโทรมาก่อนนะทุกคนโทรมาถามก่อนขายไหมวันนี้แกก็ไปออกตกหมึก น้ำจิ้มแบบว่าไม่เผ็ดก็มี อืม
อืม
อร่อยมาก อือหือ
มา ตัวที่ตัดอ่ะมาตัวนู้นแบบ
นี่หลายไซส์หลายราคาทุกคน
เออ
โทรมาให้เอาก็โทรก่อนว่า
น้ำจิ้มเข้มข้นมากอร่อยเหมือนเดิม แสดงว่าอารมณ์ดีคนทำ
เกลือเกลือ
<laughs> น้ำจิ้มตามอารมณ์คนทำ
เออตามอารมณ์คนทำ
อ่า
ก็ตามอารมณ์คนสับด้วยนะ
เออ
ถ้าโมโหอย่ายืนข้างหน้านะคะ
<laughs> คนสับตามอารมณ์คนสับด้วยนะครับ ดูหูน่ารักจังเลยหูอ่ะตะมุตะมิมาก
ระวังรถดูรถด้วย เบิร์ดระวังนะรถอ่ะ
อืม อันนี้คือไก่ใช่ไหมครับไก่ ไก่ขายตัวเท่าไหร่ครับเจ๊
ตัวละร้อยหกสิบ
เป็ดอ่ะ
เป็ดสามร้อยห้าสิบครึ่งตัวร้อยแปดสิบ
อืม อืมนะครับโอ้โห กรอบๆเลย เฮ้ยโอ้โห
<laughs> นึกกันนะ
ของอร่อย ของอร่อยส่วนหมู หาง <laughs> หนังครับกับคออร่อยมาก หูเล็กมากเลยพี่สม
ฮะ
หูเล็กแท้
หมูเล็กคนนี้หมูเล็ก
โอ้กรอบๆเลยครับ อือ
เพราะว่ามาลองกันอย่างงานนี่เสร็จเขาเสร็จกันมันจะผลกันห้าโมงมาก่อน
ไอ้ของภาษาค่ะอันนั้นอะ
คนนี่ ครับพี่สมบอกวันเกิดปีที่แล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้
เอออยู่ไหนก็แล้วแต่จะอยู่ใกล้ๆที่ไหนไม่รู้
ได้ให้หมูซะหน่อย <laughs> โอเคครับผม
ร้านนี้รักเสมอ
รักเสมอมาหา
เออ
มาถึงก็คิดถึงก็เลยมาหาเนี่ย
มาเนี่ยมาต้องมาคิดถึงกัน
โทรถามเลยพี่สมขายไหมแต่เช้าเลยไม่รู้ตื่นยังโทรก่อน
เอ้ยตื่นเช้าแล้ว
<laughs> โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้สำนี้นะครับเป็นไงน้องแพรวพี่สมให้อะไรเมื่อกี้เนี่ย ให้หมูหันกลับไปกิน น้ำน้ำหนักขึ้นแน่เลย
ขึ้นอยู่แล้วขึ้นแล้ว
ก็ดีไม่เป็นไรหรอก
อืม
เดี๋ยว
แล้วไม่ได้หรอ
เนี่ยพาไปจับ จับปูจับปลาจับหอยซะดำไปหน่อยนะเนี่ย
<laughs> อยู่ทุ่งนาเนาะเออ
ไปได้งมหอยดู
พี่สมอย่าทักดิ
เออ
อย่าทักอย่าทักอย่าทัก <laughs>
แต่เขามีเสน่ห์ไงแต่คนดำมีเสน่ห์เด้
อันนี้กล่องใส่อะไรเนี่ย
นู่นงาหมูเป็นตัว
อ๋อโอเคครับผม
เดี๋ยวตามมารับ
ครับคลิปนี้ไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ
อืม